เปิดพิธีรับขวัญดีเจแมนออกจากเรือนจำ กินอะไรทำอะไรบ้างตามความเชื่อค่ะ จากกรณีคดีแชร์ Forex 3D คดีฉ้อโกงแชร์ที่มีชื่อของนายพัฒนพลกุญชร และนางสาวสุธีวรรณทวีสินนักร้องชื่อดังรวมอยู่ด้วยนั้นทำให้ประมาณ 1 ปี 7 เดือนที่ดีเจแมนต้องไร้ซึ่งอิสรภาพใช้ชีวิตอาศัยอยู่ในเรือนจำ จนล่าสุด 26 ธันวาคม 67 ที่ผ่านมาค่ะดีเจแมนได้กลับมารับอิสรภาพอีกครั้งหลังจากที่ศาลยกฟ้องดีเจแมนและใบเตย ในคดี Forex 3D ที่ตกเป็นจำเลยและต่อสู้คดีมาอย่างยาวนาน ได้สร้างความดีใจให้กับครอบครัวและคนใกล้ชิดเป็นอย่างมาก ซึ่งแม่ป๋องมารดาของดีเจแมนและครอบครัวนั้น เดินทางไปรับลูกชายด้วยตัวเอง พร้อมกับของขวัญที่นำมาตามความเชื่อ ซึ่งมีช่วงหนึ่งที่มีภาพวินาทีที่ดีเจแมนได้กลับมาใช้ชีวิตอีกครั้งนั้น มีคนสังเกตเห็นดีเจแมนได้ทานของบางสิ่งบางอย่าง จนสรุปต้องตามข้อมูลนั้นทราบว่าคืออะไรค่ะ ตามข้อมูลที่ก่อนหน้านี้คุณแม่ป๋องดีเจแมนได้กล่าวว่าก่อนเดินทางไปรับลูกชายออกจากเรือนจำนั้น แม่เผยว่ามีของขวัญตามความเชื่อ ซึ่งสรุปแล้วเฉลยคือทางครอบครัวได้นำเต้าหู้นึ่งมาให้ดีเจแมนรับประทานตามความเชื่อ คาดว่าจะเป็นการขับไล่เสนียดจัญไร สิ่งอัปมงคลออกจากตัว น้ำมนต์จากวัดพระแก้ว ขอขมาบุพการี